โอ้ย คือหนาวคักแท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ หิมะมันลงตัวนี้ว่าอยู่ มันคือลมแท้ คือเย็นแท้ มันลงอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่ หิมะลงอีหลี แต่ว่ามันสิอยู่เกาะพื้นโดนบ่ เพราะว่า ถ้ามันบ่ตกหลายมันก็บ่เกาะเด้จ้ะทุกคน ถ้ามันตกหลายมันก็เกาะ พ่อใหญ่พา Bobby ออกไปย่างบางอย่างนี่ โอ้ เพิ่นคือจะเห็นหิมะเนาะ หมาน้อย โอ้ย ฮอลแลนด์มันบ่ค่อยมีหิมะตกจ้ะทุกคน โดนๆ ปีหนึ่งจิพ้ออยู่ดอก มื้อสองมื้อ มันบ่คือประเทศอื่นเด้จ้ะ บ่คือนอร์เวย์เด้ บ่คือนอร์เวย์ สวีเดน ออสเตรียเด้จ้ะ ฮอลแลนด์นี่โดนๆ จั่งสิตก เบิ่งแหน่ ลงละ ลงละ สิบ่ได้เอิ้นออกคอนซะบ่ <laughs> กลายเป็นฝนจักหน่อย